ไม่มีอีกเลยครับที่คุณจะเตะขาไม่เป็นหรือเตะขาไม่ไปไหน เพราะถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบเนี่ยคุณจะสามารถเตะขาท่าฟรีสไตล์ได้อย่างถูกต้องและดีมากๆครับ สวัสดีครับผม Ocheer และตอนนี้เราอยู่ในช่อง SwimmingLab วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเตะขาท่าฟรีสไตล์ที่ถูกต้องกันครับ เราไปเริ่มกันเลย ต้องเกริ่นก่อนว่าในการว่ายน้ำทุกๆท่าไม่ว่าจะเป็นท่าฟรีท่ากรรเชียงท่ากบท่าผีเสื้อเนี่ยเราจะเริ่มเรียนการเตะขาเป็นอันดับแรกครับเพราะว่าการเตะขาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการว่ายน้ำแล้ววันนี้เราจะมาเรียนการเตะขาท่าฟรีสไตล์กันครับหากคุณยังไม่เคยว่ายน้ำมาเนี่ยเริ่มแรกเราจะเริ่มเตะขาท่าฟรีสไตล์โดยเราจะนั่งที่ขอบสระครับโดยหลักการการเตะขาก็จะมีอยู่2อย่างหลักๆก็คือการเหยียดขาให้ตรงและเหยียดปลายเท้าครับ
เราต้องเหยียดขาให้ตรงแล้วก็เหยียดปลายเท้า นะครับแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเตะขาสลับกันขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้
เวลาเตะขาพยายามงอเข่าให้น้อยที่สุดนะเราจะไม่งอเข่าเยอะแบบนี้นะถ้าเรางอเข่าเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราจมพอทำจนชินแล้วเนี่ยลำดับต่อไปก็คือการจับโฟมเตะขาครับโดยเราจะใช้มือสองข้างเนี่ยจับโฟมข้างบนและเหยียดแขนตรงครับหลังจากนั้นเราก็จะเตะขาเหมือนที่เราฝึกกันมาก็คือเหยียดขาให้ตรงแล้วก็เหยียดปลายเท้าครับ
เน้นว่าเหยียดแขนให้ตรงนะถ้างอแขนเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะจมทันทีฉะนั้นจับข้างบนเหยียดแขนให้ตรง
งั้นว่าเวลาเตะขาเนี่ยเราจะเตะขาโดยที่ต้องมีฟองเล็กน้อยนะครับเราจะไม่เตะขาแรงจนเกินไปแบบนี้ สำหรับใครที่ไม่มีโฟมเนี่ยผมก็ขอให้คุณจับขอบสระแทนโฟมนะครับแล้วก็เหยียดแขนให้ตรงนะต้องเหยียดแขนให้ตรงถ้างอแขนเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้คุณชะลอแล้วก็จมทันทีครับเพราะฉะนั้นเหยียดแขนให้ตรงแล้วก็เตะขาให้เร็ว
หรือถ้าคุณไม่ถนัดคุณจะยกตัว ลอยบนขอบสระอย่างนี้ก็ได้แล้วก็เตะขา
ได้เหมือนกันจุดประสงค์ที่เราทำแบบนี้เพื่อให้คุณรู้วิธีการเตะขาคุณจะได้คุ้นชินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้คุณเตะขาเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณชะลอการเตะขาหรือเตะขาช้าลงมันจะทำให้สะโพกของคุณเนี่ยจมแล้วมันจะทำให้คุณเตะขาได้ยากขึ้นพอเตะขายากแล้วเนี่ยคุณก็จะเริ่มชะลอจนสุดท้ายแล้วคุณก็จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ครับทำให้คุณจมเพราะฉะนั้นเตะขาเร็วๆเข้าไว้อาจจะเหนื่อยนะครับแต่มันเป็นเรื่องปกติ โอเคพอเราฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็อยากให้คุณลองจับโฟมด้านล่างดูครับอย่าลืมว่าต้องเหยียดแขนตรงนะคราวนี้เนี่ยเราจะเอาการดำน้ำเป่าลมของวิดีโอที่แล้วที่เราเรียนกันไปมาใช้ในวิดีโอนี้นะครับ วิธีทำก็คือเวลาคุณเตะขาเนี่ยคุณจะก้มหน้าลงไปสายตาจะมองลงบนพื้นหลังจากนั้นเราก็จะเตะขา แล้วก็อย่าลืมว่าหายใจออกทางจมูกนะครับเวลาอยู่ใต้น้ำโดยใช้คำว่า และหลังจากนั้นเวลาคุณต้องการอากาศหายใจเนี่ยคุณก็แค่เงยหน้าขึ้นมาแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ1ครั้งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอหายใจได้แล้ว คุณก็จะก้มหน้ากลับไปที่เดิม หายใจออกทางจมูกเหมือนเดิมครับ
พอเวลาคุณต้องการหักอากาศหายใจ คุณก็แค่เงยหน้าขึ้น หายใจแล้วก้มหน้าลง สายตามองพื้น แล้วเตะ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  แบบนี้ครับ
อย่าลืมว่าต้องเตะขาเร็วๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมอยากจะเตือนก็คือ พยายามอย่าเสียเวลากับการหายใจนานนะครับ เพราะเวลาเราเงยหน้าแล้วหายใจนานๆเนี่ยจะทำให้คุณชะลอ แล้วคุณก็จะจมในที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นหายใจได้ปุ๊บคุณก้มหน้าลงเลยนะครับ ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอคุณทำได้แล้วเนี่ยสิ่งสุดท้ายของการเตะขาที่คุณต้องทำได้เนี่ยก็คือการพุ่งจรวดครับ หลักการพุ่งจรวดก็คือ เราจะนำมือ2มือมาประกบเข้ากัน และแขนเหยียดตรงครับ หลังจากนั้นเราจะเอาแขนของเราเนี่ยไปไว้หลังหู ขั้นต่อไปก็คือเราจะทีบขอบสระเป็นแบบจรวด แล้วก็เตะขาให้ไกลที่สุดครับ อย่าลืมเงยหน้าขึ้นมาหายใจ แล้วก้มลงไปด้วยนะ คุณต้องฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า skill นี้การเตะขาท่าฟรีสไตล์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการว่ายท่าฟรีสไตล์นะครับ แค่นี้คุณก็จะเตะขาท่าฟรีสไตล์ได้ดีแล้วครับ และถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่เนี่ยแสดงว่าคุณสนใจเรียนว่ายน้ำผมก็ขอแนะนำให้คุณกดติดตามช่องนี้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำนะครับ และคลิปต่อไปที่เราจะไปเรียนกันก็คือการใช้แขนในท่าฟรีสไตล์นะครับ ก็กดคลิปที่อยู่บนจอเลยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ